สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันอังคารที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง กับอีกหนึ่งวันที่มีแต่ความเขียวขจีบนตลาดนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ Ethereum ในเรื่องของ Matic แล้วก็อีกหลายๆเหรียญนั้นเพื่อนวันนี้เขียวขจีนะครับ ยังไงอย่าลืม take profit กันด้วยนะเพื่อนๆ โดยเฉพาะ Ethereum เนี่ยเราอ่านข่าวไปว่าในการ merge มันจะเกิดขึ้น สิบเก้า กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ Ethereum merge แน่นอน buy the rumor sell the news มันต้องเกิดขึ้น แต่ครั้งนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นการ sell the news ที่ค่อนข้างแปลกนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันยังเหลือต้องอีก สอง เดือนนะครับ และในเรื่องของ ไทม์ไลน์ของวันที่ สิบเก้า กันยาเนี่ยมันก็เป็น soft timeline หมายความว่าทาง developer เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวันที่ได้นั้นเพื่อนยังไงมาลุ้นไปด้วยกันนะครับสำคัญจะต้อง take profit กันบ้างนั้นเพื่อน โดยเฉพาะสายซิ่งที่ได้ค่าขนมมานะครับ เพื่อนสมาชิกถามคำถามได้ดีมากนะครับ แล้วก็เป็นคำถามที่เพื่อนผมเนี่ยก็โทรมาถามด้วยว่าเนี่ยสงครามยังมีเงินยังเฟ้อ จีนยังล็อกดาวน์น้ำมันยังแพง ดอกเบี้ยยังขึ้น ข่าวร้ายมารัวๆแต่ราคาดันขึ้นนะครับ ก็ในตรงนี้เนี่ยมันเป็นคอมเมนต์ที่เตือนสตินักลงทุนได้ดีนะเพื่อนๆ แน่นอนในมุมมองของ macro ส่วนตัวผมก็มองว่าสถานการณ์ยังไม่ดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในตลาดหมีอย่างเต็มรูปแบบนั้นเพื่อน ทั้งนี้คนที่เข้ามาในวงการ Cryptocurrency ได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ถ้าจำกันได้นะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด โดยเฉพาะปี สองพันสิบแปด ที่มันเผาจริงเนี่ย ในช่วง bear market บางทีอยู่ดีๆ มันก็มีการพัมขึ้นมาเฉยเลยนั้นเพื่อนพัมแบบเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เช่นกันกับในช่วงของปี สองพันยี่สิบ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดเดือนมีนาคมเนี่ย ตอนนั้นท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศล็อกดาวน์ปิดประเทศ work from home เป็น keyword ที่ติด Google Trend นะครับอตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าจบแล้วนะทั้งตลาดหุ้นและตลาดคริปโต คิดว่าจะไปโฟกัสที่ตลาดหุ้นแล้วก็เข้าไป short ตลาดหุ้นนะครับ ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆมันพุ่งปี๊ดขึ้นมาเฉยเลย กลายมาเป็น bull market นะครับ ทั้งนี้นะพูดได้สั้นๆกับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคนที่จะเอาชนะตลาดได้เนี่ยผมว่าจะต้องเงินเย็นแล้วก็ take profit เป็นนั้นเพื่อนนะครับ ยังไงก็การ์ดอย่าตกนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบอยู่ดีเป็นเป็น bull market เลยนั้นเพื่อน ก็อยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วก็ take profit ให้เป็นนะครับ ต่อไปมาพูดถึงคำถามของชุมชน Xrp Army นะครับ เพื่อนสมาชิกถามเข้ามา พี่บอลได้ข่าวเจ็ตแมคแคลเลบเท Xrp หมดแล้วจริงหรือเปล่าครับ ก็แน่นอนนะครับ ตอนนี้ทุกสื่อข่าวรายงานว่าเสี่ยเจตแล้วกันนะฮะ แกก็ตอนนี้เทขาย Xrp ออกจาก Taco Stand Wallet ของแกหมดแล้วนะครับ ซึ่งณจุดหนึ่งเนี่ยแกเคยมีถึง เก้าพัน ล้านโทเค็นประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณ Xrp ทั้งหมดนั่นเพื่อน ส่วนตัวเนี่ยนะถ้าถามผมว่าจริงหรือเปล่าเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่า ข่าวมันออกมาอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ Data มันออกมาอย่างนั้นก็น่าจะจริง ทั้งนี้แกอาจจะมีการ ขายให้ตัวเองบ้างก็ได้เพื่อนๆ ใครจะไปรู้นะครับ แล้วในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีดราม่าที่ว่า เออทำไมแกยังซื้ออยู่ทำไมแกยังขายอยู่ แล้วก็มีคนมาปล่อย FUD ว่าแกยังขายไม่หมดก็ได้นะเพื่อนๆ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้เราเห็นได้แล้วว่าการเทขายของเสี่ยเจษเนี่ยมันก็ไม่ได้ มีผลต่อราคาของ Xrp นอกจากผลทางสภาพจิตใจนะเพื่อนๆ โดยเฉพาะคนที่เป็น Xrp Army ที่ถือระยะยาวเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันทำให้สุขภาพจิตเราดีขึ้น ตอนกลางคืนก่อนนอนเราไม่ต้องมา worry นะครับ เพราะว่าเป็นปีๆแล้วที่เรา Xrp Army หลายคนหนีทหารไปแล้วก็มีนะฮะ เพราะว่าเรามานั่งเถียงกันว่านี่ไงพอ Xrp มันขึ้น เดี๋ยวเสี่ยเจษแกก็เทขายนะครับ ก็ ขึ้นทีก็ตบทีขึ้นทีก็ตบทีวนไปแล้วก็วนมานั่นเพื่อน ส่วนตัวเนี่ยผมว่าสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับคดีความนะเพื่อนๆ และพอร์ตของผมเนี่ยผมก็ซื้อ Xrp พอแล้วนะครับ ผมมองว่า ตอนนี้ผมซื้อแล้วผมขังลืมไว้ใน wallet ผมเลย สาม ปีข้างหน้าถ้าผมมีทองใส่ทำคลิปวิดีโอก็ถือว่าผมถึงจุดนั้นแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ถือว่าผมได้ทำดีที่สุดแล้วในฐานะที่เป็นนักลงทุนที่กระจายความเสี่ยงนะเพื่อนๆ ก็ยังไงแล้ว เ, เรื่องนี้เนี่ยมองว่าคนที่ชนะณวันนี้ก็คือเสี่ยเจษนะครับ ทองท่วมหัว แต่ว่าแกกำไรเป็นหลายพันล้านเลยนะเพื่อน ส่วนคนที่ถือ Xrp เนี่ยผมก็มองว่า มันดีต่อจิตเฉยๆนะครับ ตอนนี้ยังไงสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับคดีความนะครับ ต่อไปมาพูดถึงข่าวที่มันอาจจะดูไกลตัวนะเพื่อน แต่ผมมองว่าสำคัญมากนะครับ ใครที่ไม่มี wallet ดูข่าวนี้ให้ดี ข่าวเกี่ยวกับทนายความฝั่ง Celsius ที่มากระชากหัวใจนักลงทุนและมาตอกฝาโลง CeFi แพลตฟอร์มทั้งหมดนะเพื่อนๆ ก็ บอกได้เลยว่าถ้าข่าวนี้มันพองตัวนะครับ มันอาจจะทำให้ตลาดเจ้าในสหรัฐอเมริกาเกิดความตึงเครียดได้อีกครั้ง ใครที่จำได้นะครับ Celsius ประกาศล้มละลายเข้าสู่ภาวะล้มละลายเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หมายถึงอะไร หมายถึงแม่บ้านภารโรงรปภ ซี อี โอ ซี เอฟ โอ ทุกวันนี้ยังตอกบัตรเข้าทำงานเป็นปกตินะเพื่อนๆ ระหว่างนี้เนี่ยทนายความของฝั่ง Celsius เนี่ยก็จะต้องไปเข้าไปเขาเรียกว่า hearing นะครับ คล้ายๆการไต่สวนหรือถ้าภาษาชาวบ้านก็คือมาเคลียร์กันว่า Celsius มีหนี้เท่าไหร่ มีรายได้เท่าไหร่ Celsius จ่ายหนี้ได้เดือนละเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นั่นเพื่อน ทีนี้ล่าสุดการไต่สวนมันมีการพูดถึงกรณีของสินทรัพย์ที่ลูกค้าเอามาฝากไว้กับ Celsius ที่จะฝากกินดอกหรือไม่กินดอกก็ตามนะครับ ทนายความเขาพูดถึงสินทรัพย์ของลูกค้าประมาณนี้เพื่อนๆเขาบอกว่า ศาลที่เคารพครับตามเงื่อนไขที่ลูกค้ายอมรับในการกดสมัครใช้บริการของแพลตฟอร์มของเราเนี่ย ลูกค้าได้โอนกรรมสิทธิ์เหรียญให้เราแล้ว เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้ให้ดีนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในตลาดเจ้าในสหรัฐอเมริกานะครับ เขาเขียนว่า Under the terms of use นะครับ ภายใต้เงื่อนไขการใช้งาน title to coins is transferred to Celsius ลูกค้าได้โอนกรรมสิทธิ์ของเหรียญให้กับ Celsius เรียบร้อยแล้ว and Celsius is entitled to use, sell, pledge and rehypothecate these coins นะครับ those coins นะครับ ก็คือ Celsius เนี่ยสามารถเอาเหรียญไปขายไปใช้ไปจำนำไป rehypothecation หรือเอาไปทำอะไรก็ได้ที่มันได้เกิดผลกำไรแล้วมา rebate มาปันผลให้กับลูกค้าทีหลังนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นบรรทัดที่กระชากหัวใจมากๆนะเพื่อนๆ ตรงนี้หมายความว่าหลังจากที่ลูกค้ากดยอมรับเงื่อนไขในการใช้งานแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยพูดง่ายๆทนายความเขาบอกว่านี่มันคือหมายความว่าลูกค้าเนี่ยพร้อมที่จะโยนอ้อยเข้าปากช้างแล้วนะครับ ในมุมมองของทนายนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะเพื่อนๆ ผมบอกได้เลยว่าน่ากลัวนะครับวงการ CeFi โดยเฉพาะในเรื่องของ Centralized Exchange ทั่วไปในสหรัฐอเมริกานะเพื่อนๆ Coinbase Voyager Gemini เงื่อนไขคล้ายๆกันนะครับ เงื่อนไขคล้ายๆกัน ทุกครั้งที่เราโอนเหรียญเข้าไปในแพลตฟอร์มเนี่ยหมายถึงเราได้โอนกรรมสิทธิ์ไปให้เขาแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเศรษฐีคริปโตเนี่ยนะที่มีเงินลงทุนบนตลาดเกินล้านขึ้นไปเนี่ยเพื่อนๆ ยังไงแล้วถ้าไม่มี wallet เนี่ยเพื่อนๆ ดูกรณีนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ซี อี โอ คุณ Alex Mashinsky ซี อี โอ ของ Celsius เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแกออกมาพูดว่าอะไร ผมรักองค์กรนะ ผมรักชุมชนคริปโต แล้วผมเชื่อว่าวันหนึ่งผมจะเราจะย้อนกลับมามองว่าเราเคยล้มแล้วเราก็กลับมาลุกขึ้นได้มาพังงาดอีกครั้งนะครับ ทั้งนี้ถ้าวันนี้ผมเป็นลูกค้าของ Celsius แล้วผมไปถามว่าพี่ในเมื่อพี่รักลูกค้าเนี่ยแล้วเงินของผมนะเขาก็ต้องบอกว่าอะไร ก็ไปคุยกับทนายนะครับ แน่นอนนะเพื่อนๆ คนที่ใช้ Celsius แล้วก็คนที่ใช้ Voyager หลายคนนะครับ ที่เป็นเป็นเพื่อนสมาชิกในช่องนี้เพื่อนๆยังไงอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ นี่ไม่ใช่วิกฤตแบบโลกแตกที่คุณไม่สามารถได้เงินคืนเลยนะเพื่อน ผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมี class action lawsuit เกิดขึ้นอย่างแน่นอน และมันจะมี settlement เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ในกรณีที่ Celsius เขาไม่ยอมคืนเงิน แน่นอนอาจจะไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่า Chapter สิบเอ็ด ล้มละลายภายใต้ Chapter สิบเอ็ด เนี่ยศาลก็ปกป้องไม่ให้เจ้าหนี้มาฟ้อง Celsius อยู่แล้ว แต่ในอนาคตไม่แน่นะครับ ตรงนี้มันมีเงื่อนไขที่สามารถฟ้องได้นั้นเพื่อน ในเรื่องของการที่เราเข้าไปกดยอมรับเงื่อนไขในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ได้หมายความว่าสมมุติผมเข้าไปกดเนี่ย แล้วผมแบบผมยอมรับผมใช้แพลตฟอร์มเนี่ย แล้วเขาล้มละลายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเออผมซื่อเอง ผมโง่เอง แล้วก็จบเขาเอาเงินผมไปแล้วจบ อันนี้ไม่ใช่นั้นเพื่อน อันนี้เป็นในลักษณะของการลด liability หรือลดความรับผิดชอบของฝั่ง Celsius หรือฝั่ง Voyager นะครับ เพราะว่า การที่ทนายความฝ่ายโจทก์หรือทนายความฝ่ายเจ้าหนี้เข้าไปฟ้องเนี่ยผมเชื่อว่าทนายความจบใหม่ก็ ก็ก็สู้ได้อะเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีหลายต่อหลายเคสนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารเอ่อ exchange อย่าง ของฝั่งหุ้นเนี่ยเราเห็นได้ชัดนะครับว่าทุกครั้งที่เรากดเข้าไปว่าเราตัดสินใจซื้อแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราผิดไปแล้วนั้นเพื่อนหรือเราเอาเงินไปฝากเราผิดไปแล้วนะครับมันหมายความว่าเราอาจจะไม่ได้อ่านเงื่อนไขทั้งหมดก็ได้นั้นเพื่อนเพราะเงื่อนไขมันมีเป็นร้อยร้อยหน้าเนี่ยยกตัวอย่าง ในกรณีที่เราไปจอดรถในห้างสรรพสินค้าแล้วเขามีป้ายว่า ห้างสรรพสินค้าเนี่ยไม่รับผิดชอบทรัพย์สินในรถคุณนะคุณจะมีพระเครื่องเป็นล้านมีมือถือมีเงินสดเนี่ยเราไม่รับผิดชอบนะนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าของเราหายรถเราโดนทุบเนี่ยเราฟ้องไม่ได้มันก็จะต้องมาดูซอยทีละรายละเอียดว่าการ เอ่อ security ของห้างเนี่ยมันละหลวมหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านั้นเพื่อนมันเป็นเพียงการ เหมือนกับลดความรับผิดชอบของห้างนะแล้วก็ประกันของห้างที่แน่นอนเขาก็ไม่อยากจะมาจ่ายในทุกกรณีว่าของหายแล้วก็จ่ายของหายแล้วก็จ่ายมันก็จะต้องมาดูเป็นเคส by เคสว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั้นเพื่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไงอดทนกันหน่อยนะครับคนที่ใช้ Celsius ผมเชื่อว่าสุดท้ายได้เงินคืนไม่ อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะแต่อาจจะหรืออาจจะใช้เวลานานก็ต้องมาลุ้นไปด้วยกันว่าทุกอย่างมันจะกลับมาดีขึ้นแต่ก็ เห็นได้ชัดนะฮะว่า centralized platform เนี่ย มันมันกลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพื่อนๆนะฮะก็ไป ลองไปพิจารณาดูว่าเราควรจะมี wallet หรือเปล่านะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนั้นเพื่อนการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม